อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหาสุดคลาสสิกกันนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ เอ่อเจอบ่อยมาก และผมเชื่อว่า นักกีฬาหมากฮอสทุกคนเนี่ย ต้องเคยเจอปัญหานี้ก็คือหมากพุ่งหัวนั่นเอง เคยไหมปกติแล้ว จังหวะ อะไรประมาณเนี้ยอ่ะคู่ต่อสู้ทำท่าจะพุ่งหัว เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยรู้สึกอึดอัดไหมเอ่ย เป็นหมากที่อึดอัดมากนะครับหมากพุ่งหัวเนี่ยถ้าเรารับไม่เป็นเนี่ยเราจะอึดอัดสุดๆเลย จะเดินตัวไหนดีล่ะ จะออกเป็นสามตัวเรียงก็ไม่ได้ถูกไหม ไปกดเขาก็พุ่งออกมาไม่กดเขาก็กินสอง เนี่ยแต้มพวกนี้เป็นแต้มที่อึดอัดสุดๆไปเลย อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมา อ่าเรียกว่าฝึกรับหมากพุ่งหัวแบบพื้นฐานกันดีกว่าเนาะ กดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวปล่อยให้เขาพุ่งมา พุ่งหัวทรงสามเหลี่ยม แต้มพื้นฐานที่เราต้องรู้ จะได้ไม่เสียเปรียบเขาเวลาเล่นเนาะ ตรงนี้ตัวแนะนำแล้วกัน ผมแนะนำว่าหลังจากที่กดแล้วเขาพุ่งมาเนี่ย ตัวแนะนำคือสิบเอ็ดมาสิบหกนะครับเล่นง่าย อ่ะเราจะมาดูแต้มพื้นฐานที่ต้องรู้กันทีนี้ถ้าเขา ทะลึ่งเข้ามาสูง ถามว่ากดกินได้ไหม กดกินไม่ได้นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับถ้าเรากดกินเกิดอะไรขึ้น คู่ต่อสู้ทิ้งล่มนะครับ ทิ้งล่ม โดนสามต่อนะครับ คือเขาหลอกให้เรากด เนี่ยเขาทะลึ่งขึ้นมาสูงๆแล้วหลอกให้เรากินฟรีอย่างเงี้ยโดนทิ้งล่มเราต้องรู้นะครับนี่คือแต้มพื้นฐานที่สำคัญเลย อ่ะแล้วถามว่าจะเดินตัวไหนดีล่ะถ้าไม่กดก็กินฟรีแค่นั้นเองเบอร์สิบตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เบอร์สิบตายนะครับไม่รอด อ่ะถ้าเขามาตัวนี้ ตรงนี้เล่นได้หลายแบบตัวแนะนำก็พุ่งสูงๆอ่ะที่เหลือมาเราได้เปรียบ อ่ะถ้าเขามาอย่างนี้ เล่นได้หลายแบบผมแนะนำแบบนี้แล้วกันทำให้เบอร์ยี่สิบแปดขยับไม่ได้หมากเราได้เปรียบ มีตัวไหนน่าเล่นอีกตัวนี้ เล่นได้หลายแบบนะครับก็ตัวนี้แหละทำให้เบอร์ยี่สิบแปดขยับไม่ได้ ต่อไปถ้าเขามาอย่างนี้ ก็เล่นได้หลายแบบตัวแนะนำคือกดเลย อ่ะผมว่ารู้แค่ตัวจังหวะนี้ก็น่าจะเพียงพอและที่เหลือลองไปเล่นมั่วๆลองไปใช้ความคิดด้วยตัวเองดูนะครับรู้แค่ตัวแรกพอละ จริงๆมันเล่นได้หลายแบบนะไอหมากพุ่งหัวเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีตำราให้ศึกษาแล้วก็แต้มที่เป็นล็อก ในตำราเนี่ย มันไม่ค่อยมี คือมันเล่นได้หลากหลายมันเลยเป็นหมากยากไง เพราะว่าอย่างมาตรฐานสามตัวเรียงเนี่ย แต่ละก้าวมันเป็นล็อกถูกไหมแต่ละก้าวเราจะเดินผิดไม่ได้มันเลยมีตัวให้จำเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยถามว่ามันจำเป็นต้องจำไหมไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันเล่นได้หลายแบบอันนี้แค่เป็นตัวที่ผมแนะนำเฉยๆจะเล่นตัวอื่นก็ไม่ได้ผิดผมแนะนำว่าตัวนี้มันเล่นง่ายแค่นั้นเองเป็นตัวที่เราได้เปรียบที่สุด อ่าแล้วก็หลังจากนั้นคู่ต่อสู้เดินตัวไหนก็ ฝึกจำตัวแรกที่เหลือลองฝึกใช้ความคิดดูนะครับ เวลาเขาทำท่าพุ่งหัวเราไม่ต้องไปกลัวหรอกปล่อยมันพุ่งไปเถอะ กดเลยพุ่งแน่จริงพุ่งมาเลย ฝึกเล่นฝึกฝึกรับ นะครับ ถามว่าถ้าไม่พุ่งถ้าไม่เดินสามตัวเรียงเราเดินตัวอื่นได้ไหมตัวอื่นเสียเปรียบหมดผมไม่แนะนำเลย เดินเป็นโจรเราก็เสียเปรียบ จะเป็นเดินเป็นสี่พระยาเป็นดาวกระจายอะไรเราเสียเปรียบหมด ตรงนี้จำเป็นต้องพุ่งไม่มีทางเลือกอื่น เล่นอย่างนี้ นะครับเล่นอย่างนี้เราได้เปรียบด้วย ที่เหลือลองไปฝึกเล่นมั่วๆด้วยตัวเองดูนะครับตรงนี้อ่ะให้คำแนะนำก้าวแรกไปเรียบร้อยแล้วที่เหลืออยู่ที่ว่าใครฝึกฝนมากน้อยแค่ไหน แต้มที่มันยากๆแต้มที่มันไม่มีตำราให้ศึกษา มากมายเท่าไหร่เนี่ย มันต้องอาศัยประสบการณ์อย่างเดียว ถามว่ามีตำราพุ่งหัวเยอะไหมมันมีตำราเขียนนะครับ มีตำราเขียนเพียงแต่ว่า ในตำรามันก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายอะ เพราะว่าหมากมันเล่นได้หลายตัวไง อ่านตำราไปก็งงถูกไหม อ่าถามว่าหมากแดงจะเล่นตาจะเล่นอะไรก้าวนี้มันก็เล่นได้หลายแบบอะ เป็นผมผมก็เล่นอย่างเงี้ย อ่าถามว่าหมากขาวเล่นไหนต่อ ก็ไปได้อีกหลายตัวไปไหนก็ได้เล่นได้หมดอะเล่นได้หลายแบบ อ่าเป็นผมผมเลือกตัวนี้ ถามว่าแดงตัวไหนอีกแดงมันก็เล่นได้หลายแบบเล่นไหนก็เล่นได้หมดอะ หมากมันเดินได้หลากหลายอ่ะมากดทำไงดีก็ต้องรับใช่ไหม อ่ะเขาก็อาจจะมากินฟรี เราไปไหนก็ยกขึ้นมารับ อ่ะก็เล่นกันประมาณนี้ ที่เหลือมันก็เล่นได้อีกหลายตัว อ่ะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปจำอะไรเยอะนะครับที่เหลือลองฝึกใช้ความคิดด้วยตัวเองดูอ่ะซออู้ง้องแง้งก็ให้คำแนะนำประมาณนี้นะครับเวลา เวลาเจอคู่ต่อสู้เล่นหมากพุ่งหัว เราจะรับ ยังไง โอเคเนาะ